สวัสดีครับสำหรับปัญหาของการเข้าใช้งานโปรแกรมไม่ได้ จะมี 2 ลักษณะครับ ลักษณะที่ 1 คุณหมออาจจะใส่ username หรือ password เข้าไปที่มันถูกต้องแล้ว แต่ว่าโปรแกรมมันแจ้งว่า username และ password ไม่ถูกต้องประมาณนี้ครับ ถ้าลักษณะนี้อาจจะเกิดจากตัวของฐานข้อมูลเวลาที่มันมี Windows Update แล้วมันไปปิด service ของตัวโปรแกรม กับอีกรูปแบบหนึ่งกรณีที่ขึ้นเป็นหน้าสีขาวลักษณะนี้เลยครับ อันนี้ก็เกิดจากตัวของ service ของโปรแกรมมันทำงานไม่ได้เหมือนกัน อาจจะถูก Windows ปิดไปเหมือนกัน วิธีการแก้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของการโหลด วิธีการแก้ลักษณะนี้เอาไว้ใต้ description ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ในท้ายวิดีโอนี้พอคุณหมอได้ลิงก์มาแล้ว คุณหมอเปิด Google Chrome วางเพื่อดาวน์โหลดไฟล์มาครับ มันจะมีไฟล์ที่เอาไว้จัดการเรื่องของการเข้าโปรแกรมไม่ได้ กดดาวน์โหลดครับ เมื่อคุณหมอดาวน์โหลดเสร็จ อาจจะวางไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปหรือที่โฟลเดอร์ที่หมอต้องการครับพอคุณหมอได้ไฟล์มาแล้วทำการแตกไฟล์ครับ ถ้าคุณหมอมี WinRAR WinZip WinRAR คุณหมอใช้ตัวแตกไฟล์ของมันออกมาแยกออกมาก่อนพอเปิดโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์ออกมาจะมีไฟล์อยู่ 3 ตัวครับ มันจะมีวิธีการใช้งานตัวของไฟล์ตัวนี้ ไฟล์ที่เอาไว้แก้ไขก็คือไฟล์ที่ 2 ครับ ชื่อว่าเข้าโปรแกรมไม่ได้ตัวนี้คุณหมอคลิกขวาครับ แล้วกด Run Administrator กด Yes ครับ มันจะมีหน้าต่างสีดำๆวิ่งขึ้นมา พอมันรันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองกลับไปดูที่ตัวของหน้าโปรแกรม หมอกด reload ครั้งหนึ่ง มันจะสามารถ reload หน้าโปรแกรมให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติครับ ส่วนตัวลิงก์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้อีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ